วิธีเปลี่ยนเงินศูนย์บาทให้เป็นกำไรด้วย เจ็ด AI tools นี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเยอะ คุณก็สามารถใช้ AI ฟรีเนี่ยพวกนี้แหละมาสร้าง Digital Product ได้ อันนี้ผมอยากจะลองแชร์แล้วกันว่าคุณไม่มีไอเดีย คุณอยากจะลองเอาไอเดียพวกนี้ไปทำเป็น Digital Product คำว่า Digital Product คืออะไร ก็คือสินค้าไม่ต้องส่ง ไม่ต้องมีเขาเรียกจับต้องได้ ก็คือคุณทำขึ้นมาแล้วก็แลกกับงานที่คุณทำเป็น service ต่างๆนะครับ มีอะไรบ้าง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะคือการจับเสือเสือมือเปล่า โดยที่ใช้ AI เป็นตัวช่วย หลักการของมันก็คือการสร้าง Digital Product ณวันนี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ หาเงินได้ยกตัวอย่างเช่น คุณทอดไข่เจียวจนเทพมาก คุณจะทำเป็นหลักสูตร เขาเรียกว่าคอร์สสอนทอดไข่เจียวทำเป็นอีบุ๊กขายเล่มละ เก้าสิบเก้า บาท นั่นแหละเขาเรียกว่า Digital Product คุณมีความชำนาญ มีความชอบ มีเรื่องราวที่คุณชอบเรื่องอะไร บิดให้มันเป็น Digital Product เป็น service เป็นสินค้า เป็นบริการ หรือเป็นอะไรก็ได้ ใช้ AI ช่วย brainstorm ช่วยคิด ช่วยวางแผน คุณจะสามารถสร้างรายได้กับมันได้ คุณชอบแต่งนิยาย แต่งนิทาน ทำรูป ทำภาพ พากย์เสียง ทุกอย่างทำเป็น Digital Product ได้หมดเลยนะครับ เรามาดูกันอันที่ หนึ่ง ขายภาพสต็อก ขายภาพสต็อกสมัยก่อนคุณต้องไปถ่ายภาพเอง ตอนนี้มันจะมี part ที่ใช้รูป AI ในการ gen แล้วขายผ่านสต็อกภาพได้ด้วยนะครับ คนที่เจาะทางสายนี้และสร้างรายได้จากการ gen ภาพสต็อกแล้วก็ขายก็มีเหมือนกันเยอะด้วยนะครับ รับจ้างเขียนบทความ ถ้าเราเข้าใจใน concept เนาะว่า prompt ยังไงให้มีอาชีพ ทุกอย่างทำยังไงให้มีประสิทธิภาพ คุณก็รับจ้างเขียนบทความ เอส อี โอ คิดเงินเท่าไหร่ ห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท ทำสติกเกอร์ไลน์นะครับ leonardo dot A I สร้างการ์ตูนสร้างภาพสร้างท่าทางทำสติกเกอร์ แล้วก็โพสต์ลงไปในไลน์สร้างช่อง YouTube สรุปข่าว อันนี้กำลังเป็นกระแสมากในต่างประเทศเขาเรียกว่าการทำ faceless channel faceless content สร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์จากโฆษณานะครับ faceless พวกนี้อย่างเช่นช่องผมนะครับ ที่เป็น AI Avatar ก็เป็น faceless channel เหมือนกัน ไม่ได้โชว์หน้า แต่เป็นโชว์ avatar พวกนี้ Digital Product หารายได้ได้มหาศาล แล้วช่อง Faceless Channel จะติดตะกร้า Affiliate หารายได้เสริมจากตะกร้า ขายสินค้าบ้านส้ม บ้านดำ บ้านฟ้าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเครื่องมือที่ใช้มีอะไรบ้าง ChatGPT Bing Meta AI CapCut Canva อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆ Chatbot เราอาจจะใช้ ChatGPT Gemini Perplexity อ่าสร้างรูปจะใช้ Bing Meta AI Midjourney หรือจะเป็น Google Nano Banana หรือถ้าเป็นสายประเทศจีน Wan Seedream Seedance อะไรก็ว่าไปนะครับ โปรแกรมตัดต่อจะเป็น CapCut Canva พวกนี้คือระบบนะครับที่คุณสามารถใช้อาวุธพวกนี้สร้างรายได้จับมือกับ AI แล้วใช้ระบบตัวนี้เป็นตัวช่วยสร้าง Business idea business model ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้นะครับ สรุปให้ผมให้เห็นภาพเลยว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาไอเดียจับเสือมือเปล่าหารายได้ใหม่ๆนะครับ โดยที่ใช้ AI เป็นผู้ช่วย Copilot ในการทำงานหนึ่งหา niche ที่ใช่ key ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าคุณไปดูในส่วนของหัวข้อแรก ๆ จะเป็นหัวข้อที่พูดถึงเรื่องการคุยกับ AI เนาะคุยกับ AI พร้อมยังไงให้มีประสิทธิภาพทำการ research ก่อน หาข้อมูลที่ชัดเจน หา niche คำว่าหา niche คือตลาดครับ เลือกตลาดแบบเจาะจงยุคนี้เวลานี้ไม่ mass ถ้าคุณอยากได้ธุรกิจของคุณพยายามเจาะ niche ให้ชัด ยกตัวอย่างเช่น ของผมทำเรื่องเกี่ยวกับ AI niche ของผมคือ AI แต่เป็น AI สายการตลาด และผมลองลึกลงไปอีกว่า AI สายการตลาดที่เป็น Avatar Cloning ใช้ตัวร่างอวตารในการคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับ AI Marketing สายการตลาด เพราะฉะนั้นนี่คือ niche ของธุรกิจผม ใครที่ต้องการเรื่องนี้ คอนเทนต์ของผมก็จะนำส่งไปหาคุณนะครับ อย่าทำกว้างแบบการตลาดออนไลน์ มันหมดยุคแล้ว ถ้าเป็นเรื่องกีฬาเรื่องฟุตบอล ฟุตบอล ฟุตบอลชาย ฟุตบอลชายประเทศไทย ฟุตบอลชายประเทศไทยอายุ สิบหก ปี เป็นเยาวชน อย่างเงี้ยคือ niche ที่เป็น sub niche อีกทีหนึ่งเจาะลึกลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นทดลองสร้างผลงานครับ ใช้ AI สร้างผลงานจะเป็นชิ้นงานวิดีโอภาพนิ่งวิดีโอต่างๆ เพื่อทำให้มันเป็นระบบ ใช้เครื่องมือตัวไหนในการคุยต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์ม คุณจะขายผ่านแพลตฟอร์มไหน เลือกได้หมด เริ่มต้นคุณถนัดอันไหนขายแพลตฟอร์มนั้น สร้างผลงานจริง จนเกิดมีรายได้ ทุกอย่างสร้างรายได้ได้หมดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ develop มันขึ้นมาเป็น business model ได้ไหม คุณไม่รู้ถาม AI ให้ AI เป็นผู้ช่วย แล้วดูว่าผลงานไหนขายดีทำไมถึงขายได้ดี และประยุกต์ใช้งานให้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นเป็นไอเดียนะครับว่าเดินตามแนวทางเนี้ยคุณจะสามารถได้ไอเดียเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจต่อยอดธุรกิจเสริม ธุรกิจหลักและธุรกิจใหม่ของคุณได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับไลฟ์วันนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นวันนี้ได้เงินพรุ่งนี้ <laughs> นะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้พรุ่งนี้คุณก็จะไม่ได้เงินนะครับ คุณไปเริ่มอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เงินก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อย่ารอพรุ่งนี้คือทดลองสร้าง AI ฟรีสักชิ้นหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันง่ายนะครับ เมื่อขายชิ้นแรกได้คุณจะรู้ว่าการหาเงินออนไลน์ด้วย AI มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยาก